สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กัน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ เพราะเราอยู่ในห้องแล้วก็ดึกแล้วเนาะ ก็เพิ่งไปเล่นสงกรานต์มาเสร็จเนี่ยเองนะคะทุกคนก็เราจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ กันเลยนะคะ โหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับเนาะ ก็จะได้ยินเสียงอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสียงเราหน่อยนะคะ ไปดูกันเลยเดี๋ยวรอก่อนเนาะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะ เรามาดูกันเลย นี่ทุกคนเสียงก็จะดังหน่อยนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนเราไปกันเลยยูฮูเป็นโหมดจัดอันดับแต่ไม่รู้ว่ามันจะโหดไหมทุกคน ไม่ว่าเราจะ อันนี้ก็คนจริงหมดเลยใช่ไหม คนจริงหมดเลย นี่ทุกคนคนจริงเลยนะ ดูสิเนี่ย คนจริงๆเนาะ ก็เราไปดูรอบต่อไปกันเลย มีให้กี่รอบก็ไม่รู้เนาะ เราจะเลือกเป็นปืนอันไหนดี เอาอันนี้ดีกว่าเขาชอบอันนี้เนาะ ก็เอามาแล้วเนาะ คือเขาเล่นไม่เก่งเกินไปแต่เล่นสนุกมาก เราไปดูกันเลยนะคะ มีแค่อยู่ ได้แล้วเพื่อนเราคนหนึ่งตุยนะคะทุกคน ก็จะมีเสียงเพลงนะคะทุกคนก็ขออภัยเนาะ แต่ถ้าฟังไปด้วยก็ดีเนาะ ไปทุกคน ไม่ดี มันมืดหมดทุกคน เย้ชนะอีกแล้วก็ก็จะจบแล้วเนาะ คราวนี้เราก็จะไม่ซื้ออะไรแล้วนะคะทุกคนเพราะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเนาะ รอเริ่มก่อนเนาะทุกคนเริ่มแล้วเนาะ เริ่มแล้วเราไปเลย อือหือเห็นเราจะตาย จะตุย จะตุยจะตุยจะตุยทุกคนจะตุยทุกคนจะตายไอ้ทุกคนไม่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 แล้วโดนรุมน่ะเพื่อนชุบหน่อย ชุบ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 ขอบคุณ ขอบคุณนะ นี่เราก็ขอ ทำให้ตนเองมีพลังเพิ่มขึ้นก่อน เร็ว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 จะได้ไปช่วยเพื่อนเอาเอาเอา รอเลือดเต็มไหม เลือดจะเต็มทุกคนวันพรุ่งนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์อีกจะนั่งรถกระบะของคนที่ทำงานของแม่เรานะคะก็คือ ชื่อว่าป้าต่ายชื่อว่าต่ายแต่เราเรียกว่าต่ายนะ อยู่กันเลย หืมตายซะเถอะโอ้โห อุ๊ยรอดออกมาได้ไง เนี่ย คราวนี้จะไปใส่เดียวกับคนคนที่ทำเรา ทุกคนชนะแล้วเนาะ ก็ มีแค่นี้แหละ คนค่ะงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วย บ๊ายบาย